ข้อดีของการโดนดูถูกนะครับ ซึ่งก็การโดนดูถูกนะครับ มันก็มีข้อดีของมันนะครับ ผมเลย มันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจนะครับ สู้ต่อ มีแรงบันดาลใจที่จะพิสูจน์ให้คนที่ดูถูกเรานะครับ ให้เขาเห็นว่า โอ้ย ฉันก็ทำได้ ฉันก็ไม่กระจอกนะครับ ซึ่งคุณอย่าไปซีเรียสนะครับ คนที่ว่าก็คือเขาชอบดูถูกคน นิสัยเขาก็เป็นแบบนั้นแหละครับ เขาก็พยายามนะครับ ก็คือดูคนนู้นดูคนนี้ครับ ใครจะได้ดีกว่าเขานะครับ แล้วก็พยายามนะครับ ดูข้อเสียของเรานะครับ ว่าเรามีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เอาข้อเสียของเราไปนินทาให้คนนู้นให้คนนี้ฟังนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนั้นนะครับ มันเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โดยที่เรานะครับ เราไม่ต้องไปหาข้อเสียอะไรเลย ก็คือมีคนหาข้อเสียในตัวให้เราอยู่แล้ว อ่า โอเคไหมครับ นี่ก็คือการคิดบวกนะครับ ก็คือเมื่อเราโดนดูถูกนะครับ และก็คือมันเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับ ให้เราที่จะสู้ต่อนะครับ นี่คือข้อดีของมันนะครับ ก็อย่างเช่นผมนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับ ก็คือสองปีที่แล้วเกือบสามปีนะครับ ผมก็โดนเทรนเนอร์นะครับ ที่เขาเรียนมาเขาดูถูกนะครับ ไม่มีความรู้ ไม่มีความรู้อย่างงู้อย่างงี้ ผมก็พิสูจน์ให้เขาเห็นว่า อ๋อ แค่มีซิกแพคเอง ก็คือผมไม่ต้องเรียนนะครับ ผมก็สามารถเทรนเพื่อนๆได้นะครับ ซึ่งต่อให้คุณเรียนสูงแค่ไหน ต่อให้คุณเป็นด็อกเตอร์เลยนะครับ เขาก็ดูที่ผลงาน เขาก็ดูที่ผลลัพธ์นะครับ